อะไรรถรถ
โอ้โหตรงใจถ่วงเวลาผมมาก
ศิลปะเหมือนเป็นของเล่นที่ทำให้คนในชุมชนกับศิลปินเนี่ยเข้ามามีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้น แทนที่จะเอางานเนี่ยติดตั้งไว้ในหอศิลป์เนี่ยเราย้ายเอาไปไว้ในชุมชนเลย แล้วก็เกิดทอยวีดีขึ้นมา เพราะว่าเรารู้สึกว่าตอนนี้ตัวอำเภอเมืองราชบุรีเลยเนี่ยมันกำลังเปลี่ยนแปลง เราเหมือนตั้งคำถามอะค่ะกำลังทอยลูกเต๋านะ เมืองกำลังเสี่ยงดวง มีการหมุนการเปลี่ยนเนี่ยแต้มที่มันออกมาเนี่ย
เท่าไหร่
มันดีไหม
เจออีกชิ้นหนึ่งชิ้นใหญ่ด้วย
ยังไงยังไงคุณบอยนี่จะสุดท้ายแล้วนะจะกลับกรุงเทพอยู่แล้วนะไหนบอกจะพาไปอีเวนต์ใหญ่ๆเสพศิลปะเมือง RATCHABURI สุดท้ายแล้วนี่ไม่มีโอกาสแล้วนะ
นี่คุณได้นอนมาเมื่อคืนฮะคุณจะไปดูหงุดหงิด
ผมนอนเต็มตาอยู่แล้ว โอเคนะ
ก่อนจะพาพี่ไปเราต้องแวะเติมพลังกันก่อน
โอเติมพลังอีกแล้ว
รู้ใจพี่ดี
ไอ้รู้เอา <laughs> ไอ้รู้ใจมันอยู่ตรงนี้
อ๋อ
อันนี้เขี่ยเนี่ยขึ้นอีกแล้ว ขึ้นแต่ขึ้นเร็วมากเลยอะ
ก็นี่ไงเดี๋ยวพาพี่มากินกาแฟก่อนก่อนจะไปเสพงานศิลป์ชิ้นต่อไป
กาแฟกลางทุ่งนางี้
เนี่ยพี่เห็นเนี่ยฟ้าแบบโล่งๆท้องนากว้างๆเนี่ย
เออ
เดี๋ยวไปดูดิเขาเป็นยังไง
มีแน่นะศิลปะนะต้องเกี่ยวเนื่องนะกาแฟศิลปะ
มี ครับ เกี่ยวครับ ครับ
โอ้ สิทธิชัยป้าบชมพูฮะ
อาภาพครับนามสกุลเรียกให้ถูกด้วย
นี่เราเดินผ่านสวนผักมานี่ไม่น่าจะศิลปะอะไรแล้วมั้งคุณบอย
เฮ้ยคุณดูการ ตกแต่งของเขาการวางแลนด์มาร์คของเขามันมันไม่ธรรมดาบอกเลย
ครับผม มันยังไงคือเราคุณบอยจะพาแวะจิบกาแฟยามเช้ามันเกี่ยวกับศิลปะไหมเนี่ยมันต้องเกี่ยวทุกอย่างนะ
ครับ เฮ้ย ที่เรายืนอยู่เนี่ยมันเป็นศิลปะแบบผสมผสานพี่แบบพวกเจมส์วาร์ดี้พวกเวลูนี่พอสโค
ครับ อยู่ที่นี่นักบอลอยู่กลางทุ่งนาเนี่ยนะ
แบบอังกฤษ
<laughs> ทุ่งนาเมืองไทย
ครับ
แต่มีความเป็นอังกฤษอยู่กลางทุ่งนาเก๋ไก๋แน่นอนไปเลยนะไปชมเลยนะศิลปะแบบผสมผสาน
ไปเลยดิ ครับ
ความเป็นอังกฤษกลางท้องทุ่งนาแบบไทย
ครับ <laughs> เกือบ ระวังลื่นนิดนึงเป็นห่วงจริงใช่
โอ้
นี่ไงครับ
ยังไงฮะยังไงฮะโอ้โห
เมื่อกี้ก่อนเข้ามาท้องนงท้องนาคุณโวยวายมาก
ครับผมตอนตุกเข้ามาแล้วนี่มันแบบมันเปลี่ยนอารมณ์เลยอะ
มันสไตล์คุณไง ผมรู้ใจคุณที่สุด
น่ารักเลยอะน่ารักเลยอะเดินผ่านผมเห็นแปลงสวนผักนิดหน่อยด้านหน้า
ใช่ เป็นเป็นผักสวนครัว
แล้วก็มาเป็นสวนเจอน้ำพุเล็กๆน่ารักน่ารักจนเจอที่เรียกว่าบ้านหลังสีขาวเปิดเข้ามานี่ว่าโอ้โห
ครับผม ตกแต่งสวยงามมาก เป็นไงครับ
ว้าว
ว้าว
ว้าวเลยว้าวตอนนี้เราอยู่ไหนกันบอย
อ่า บ้านนากาแฟครับ
บ้านนากาแฟคาเฟ่
กาแฟ ใช่
เป็นคาเฟ่ที่เรียกว่าตั้งเป็นเขาเรียกว่า standing อยู่หรือ outstanding อยู่กลางทุ่งนาเมือง RATCHABURI มันยังไงคุณบอยมันเป็นที่มาที่ไปยังไงไหมฮะ
อย่างที่บอกตอนแรกคือที่เนี่ยมันผสมผสานศิลปะ
ครับ
สไตล์อังกฤษอ่า
ก็เป็นผสมผสานกลางทุ่งนาแบบไทย
ใช่มันก็เป็นศิลปะ
และมีความเป็นอังกฤษ
ใช่บวกกัน
ผสมกันอยู่ในนั้น
ครับ
ซึ่งถ้าผมสังเกตน่าจะเป็น English Cottage และแบ่งเป็นสองโซนนะที่ผมสังเกตนะ
ครับผม
ตรงนี้เรียกว่า Glass House
ครับ
Glass House ปุ๊บข้างๆเป็น
ข้างๆก็มี
Brick House
อ่าฮะ
Glass House นี่คือเป็นห้องเหมือนบ้านเรือนกระจก
ใช่แล้ว
ถ้าที่อังกฤษที่ผม เคยไปเห็นมานะก็จะเป็นแบบเรือนเนี้ยจะเป็นแยกออกจากตัวบ้านอีกทีเขาจะมาทุกเป็นการทานชายามเช้ายามบ่าย
ครับ อ่าฮะ
หรือ breakfast lunch ห้องทำงานก็ยังมี Brick House นี่จะเป็นตัวบ้านหลัก ที่เขาใช้อิฐเพราะว่าอากาศเขาหนาวมันต้องเก็บความอุ่นอยู่ในแล้วสวนอังกฤษถ้าคุณบอยสังเกตดีจะมีน้ำพุ
ก็ตรงนี้ ครับ ใช่แล้ว
มีการวางเป็นตารางเหมือนหมากฮอส
ใช่
ที่สำคัญข้างหลังเรานี่ครับเป็นลานสนามหญ้าแล้วต่อด้วยบึง
แล้วก็เป็น
เนินเขา
เนินเขาขึ้นไป
เนินเนี่ยทางบ้านกาแฟเนี่ย
ทำขึ้นมาเลย
บ้านนากาแฟเนี่ย
ครับ
สร้างสรรค์ขึ้นมาเลยเพื่อให้ได้อารมณ์แบบเห็นวิวเขา
ใช่แล้ว
นี่คือความละเอียดของที่นี่น่ามาถึงเมนูของมากที่คาเฟ่นี่มีอะไรบ้างครับคุณบอย
เท่ๆ mixed berry ฮะแก้วนี้
mixed berry ครับ
ครับผม
แล้วนั้นชาเขียวข้างๆคุณอันนี้ลาเต้แน่ๆอยู่แล้วครับผมอันนี้เป็น
ครับ ครับ
passion fruit lemon
เย้
passion lemon
ครับ
ก็คือ passion fruit กับความเป็นมะนาวผสมผสานกันไปอันนี้น่าจะเป็น signature ของทางนี้เลยคือ punch บ้านนาอันนี้คุณตุงต้องพูดบ้างแล้วล่ะ
อันนี้เค้กมะพร้าว
เค้กมะพร้าวครับผมอันนู้นนู้นนู้นคุณต้องรู้บลูเบอร์รี่ชีสเค้ก
บลูเบอร์รี่ชีสเค้ก
อันนี้ฮะ passion nata
พาชนาต้า
ชื่องงๆนิดนึงแต่ว่ามีที่มา
ยังไงครับ
passion คือ passion fruit
อ่าฮะ
nata ที่มาจาก panna cotta
อ๋อ
ผสมผสานปุ๊บเข้าไปจะได้รสชาติที่กลมกล่อมสอดคล้องกับความผสมผสานของศิลปะของที่นี่ไงครับอยากให้แวะมาผมว่านอกจากมาชิมและชมบรรยากาศเนี่ย
ครับ
สายนี้เด็กถ่ายรูปเยอะมาก
นั่งได้อยู่เป็นวันๆน่ะ
ณบ้านทุ่งโพทองที่บ้านโป่งนี่แหละ
ทุ่งโพธิ์ทอง
RATCHABURI
ครับ อ๋อระวังระวัง อ่า อ่าว้า อ่าระวังหลังด้วยอ๋อ เหมือนเด็กมาเที่ยวสวนสัตว์อะเห็นไหมพี่บอกแล้วว่าผมเนี่ยรู้ใจพี่ตั้งแต่แรก
มันมาเท่อย่างเงี้ยบอย
ถูกใจนะ
เท่เลยอ่ะ
เหมือนจัดมาเพื่อพี่เว้ย
ปกติศิลป์
ปกติศิลป์ที่เรานั่งอยู่เงี้ยมันเป็นเหมือนจุดเริ่มต้น
อ่า
ของอีเวนท์ที่บอกไปอ่า อี พี แรกตั้งแต่วันแรกเลย
ครับ ว่าจะเจอสิ่งนี้แหละ
ใช่คือ
นี่คือไฮไลท์
ไฮไลท์เลยปกติงานศิลปะเนี่ยมันจะถูกแสดงไว้ในอ่าแกลเลอรี่แต่ที่นี่ถูกซุกซ่อนถูกเขาเรียกว่าหยิบออกไปไว้ตามมุมต่างๆ
กระจายไป
ของเมือง
แล้วเหมือนเป็นขุมทรัพย์
ใช่ใช่
ไปหาเอา
ใช่
ว่าอยู่ตรงจุดไหนและจุดนั้นคืออะไรเงี้ยเหรอ
ใช้ชื่อว่าทอยบุรีด้วยเท่มาก
ทอยบุรี
ใช่ทอยบุรี
ทอยภาษาอังกฤษนี่ของเล่นนะแต่ถ้าทอยแบบนี้ก็คือทอยแบบเหมือนแบบเล่นเกมนะเออ
ใช่ แบบโยนอ่ะอ่าจะมีลูกเต๋า
มันยังไง เออ
เขาเรียกว่าเป็นสื่อกลาง
ครับ
คือลูกเต๋าเนี่ยมันสามารถแบบพลิกพลิกออกด้านไหนก็ได้ใช่ไหมมันเป็นการเหมือนแบบรวบรวมของช่วงเวลา
อืม
เราไม่สามารถรู้ว่าเราโยนออกไปทอยไปเนี่ยมันจะพลิกออกด้านไหน
โหถ้าถ้าเป็นเรื่องอาร์ตแล้วถ้ามันเป็นเรื่องลึกซึ้งความหมายเงี้ยผมว่าต้องต้องหาคนคุยสักคนไหมคุณบอย
อ่า อ่ามีมีมี
มีไหม
มีมีทำไมวะ
เออ เดี๋ยวนะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะคุณเกรซ
อ่าตอนนี้อยู่ที่หอศิลป์ดีคุ้นค่ะ
มันคือยังไงครับที่มาที่ไปของปกติศิลป์สองเนี่ย
จริงๆ ปกติศิลป์เนี่ยจัดครั้งที่สองอย่างที่บอกไปนะคะ
ครับ
ครับ
ครั้งแรกคือเมื่อสี่ปีที่แล้ว
อ่า
ค่ะ แล้วทีนี้ว่าพอเราจัดงานไปเรื่อยๆเนี่ยก็ยังไม่มีคนที่มาดูงานก็ยังเป็นคนมาจากกรุงเทพ
ครับ
อะไรเงี้ยค่ะ ชาวบ้านแถวนี้ก็ยังไม่ได้เดินขึ้นมาดูงานอะไรเงี้ยค่ะ
ชาวบ้านเองก็ยังไม่ไม่ไม่เก็ตเท่าไหร่
เราก็เลยเปลี่ยน position ว่าแทนที่จะเอางานเนี่ยติดตั้งไว้ในหอศิลป์เนี่ย
ครับ
เราย้ายออกไปไว้ในชุมชนเลย ไปไว้ตามร้านก๋วยเตี๋ยว รถเมล์รถบัส แล้วทีนี้พอครั้งนี้จัดซ้ำใช่ไหมคะ
นั่น ครับ ครับ
เราก็เลยคิดว่าถ้าเกิดมันมีการจัดซ้ำเนี่ยแต่ละครั้งมันควรจะมีเหมือนธีมงาน
ครับ
ไม่เหมือนกันในแต่ละครั้งอ่าแล้วครั้งนี้ก็เลยได้ชื่อว่าทอยบุรีมา
อ่าฮะ
เพราะเราคิดว่าถ้าเราใช้พื้นที่จากชุมชนใช่ไหมคะบ้านพื้นที่จากทั้งสาธารณะทั้งส่วนตัวจากคนในชุมชนเนี่ยเราก็ต้องคิดว่าตอนนี้ชุมชนเราเหมือนพูดอะไรอยู่
ครับ
เหมือนว่าเขาขับเคลื่อนเรื่องอะไรกันอยู่ ความสนใจของชุมชนตอนนี้เกี่ยวกับอะไรอะไรเงี้ย
อ่า อะไรกำลังเปลี่ยนแปลงอะไรจะเกิดขึ้น
แล้วก็เกิดทอยบุรีขึ้นมา เพราะว่าเรารู้สึกว่าตอนนี้ตัวอำเภอเมืองราชบุรีเลยเนี่ยมันกำลังเปลี่ยนแปลงกำลังถูกทำให้เปลี่ยนแปลง
อ๋อ
ทีนี้มันก็เริ่มรู้สึกว่า หลายๆส่วนภาคส่วนนะคะก็พยายามจะปรับเปลี่ยนพัฒนาเมืองเพื่อให้เป็นรูปแบบตอบรับกับการท่องเที่ยว
ครับ อ่า
แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เขากำลังทำเนี่ยมันดีหรือเปล่า เราเหมือนตั้งคำถามอะค่ะว่ากำลังทอยลูกเต๋านะ
ครับ
เมืองกำลังเสี่ยงดวง มีการหมุนการเปลี่ยนเนี่ยแต้มที่มันออกมาเนี่ย
เท่าไหร่
มันดีไหม และอีกความหมายหนึ่งก็คือทอยในภาษาอังกฤษเลยก็คือเป็นเหมือนศิลปะเหมือนเป็นของเล่นที่ทำให้คน
ครับ อ่า
ในชุมชนกับศิลปินเนี่ยเข้ามามีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นกลุ่มศิลปินเนี่ยจะมาจากสองส่วน
เอาว่า
ครับ
คือส่วนแรกก็คือเราก็เลือกศิลปินที่เขาทำงาน
ครับ อืม
ตอบโจทย์กับตรงนี้ได้
ครับ
กับอีกส่วนหนึ่งคือเราชวนชาวบ้าน
อืม
ใน RATCHABURI เลยค่ะคนขับรถเมล์คนขายก๋วยเตี๋ยวเด็ก
ครับ อืม ชาวบ้านธรรมดาเลย
ก็เป็นได้
ใช่ใช่
เพราะทุกคนมีความอาร์ตในตัวมีแผนที่ให้
ค่ะมีแผนที่ทุกคนก็คือเหมือนมาเริ่มต้นที่ดีคุ้น
ที่นี่เลย
แล้วก็มารับแผนที่มายืมจักรยานได้แล้วก็จะเดินหรือจะปั่นตามแผนที่ก็ว่ากันไป
อืม
แล้วแต่เลย
ใช่ค่ะ
ไปไล่เก็บเลย ไปเลยบอยไปเลย
เบาเบาเบา
เดี๋ยวขี่ไปดูไล่จุดไปงี้ไหม
ได้
ทีนี้เห็นแผนที่คร่าวๆแล้วก็คือไล่ดูไปแล้วเขาย้อนกลับมากลับมาที่นี่ได้
ชิ วๆ จบที่นี่
อะไรไล่
ไม่ได้ครับพี่ๆ มางานอีเวนต์ไฮไลท์ของทริป GOOGO City of Art แบบนี้เนี่ย
ครับ
คือผมจะให้พิธีกรทั้งสองคนนะครับ ปั่นจักรยานไปตามจุดต่างๆ ของเมือง RATCHABURI เพื่อถ่ายเซลฟี่กับงานศิลปะภายในสามสิบ
เข้าไปอยู่แล้ว เซลฟี่
นาที
สามสิบนาที ให้ได้เยอะสุดเซลฟี่กลับมาที่นี่เป็นผู้ชนะมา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 พร้อมมากๆพร้อมมากๆเฮ้ยจริงจังนะเว้ยจริงจังนะเว้ย
จริงจังแค่ไหน
เพราะเดี๋ยวแต่ว่าบทลงโทษไม่รู้อะไรอาจจะเปลี่ยนชุดเฉยๆมั้ง ศูนย์สี่นะฮะศูนย์สี่คืออะไรศูนย์สี่ไม่รู้ว่าเอาไปก่อนแล้วกันโทษนะครับ อ่าใช่แล้วฮะเฟรมเฟรมรูปเฟรมรูปเฟรมรูปใหม่กับรูปเก่า ขอบคุณครับ
เจอละ จุดแรก ก่อนถึงหอนาฬิการิมแม่น้ำนี่เลยนี่เลย จุดแรกผ่านไปจุดที่สองก็จะตามมาครับ อันนี้หรือเปล่า อันนี้อันนี้นี่ คือผมเป็นคนโง่มากเรื่องแผนที่จริงๆแล้วนี่แบบต่างบ้านต่างเมืองเดี๋ยว ไปถามคนแถวนี้ดีกว่าเผื่อจะช่วยผมได้ น้อง น้องสวัสดีครับ พี่ถ่ายรายการอยู่แข่งกับแข่งกับอีกคนนึงคือพี่อ่ะพี่เป็นคนดูแผนที่โง่มากงานปกติศิลป์สองเขาให้มาหาแบบไอ้พวกนี้ไม่เอานะแล้วก็พี่เซลฟี่เหมือนเมื่อกี้ไปไหนปะ
จะรอรถเมล์อยู่ค่ะ
ไปกับพี่ได้ไหมแล้วชี้ได้ไหมเพราะเขามีคนบอกฝั่งนู้นอ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวมาส่งตรงนี้เลย ไปแป๊บเดียวเดียว เร็ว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 อ่านั่นตรงไหนรู้ภาพตรงไหนรู้ภาพไปเลยเนี่ยเนี่ยยี่สิบหกยี่สิบหกกับอะไรเนี่ยอันนี้คือสะพานปะ
สะพานอันนี้
ผมได้ตัวช่วยมาเป็นคนพื้นที่
เลยหอนาฬิกาไป เดี๋ยวเราจะไป เก้าแปดยี่หกดีกว่า เดี๋ยวนะฮะเบอร์ยี่สิบหกชัยยันเภสัชอยู่นี่เดี๋ยวไปถามมาดูดีกว่า ไองานศิลปะในนี้มันคืออันไหนอะครับ อ๋อผมขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะครับ โอ้เท่มากเลยคนเป็นปวดหัวคนเป็นปวดหัว
นี่แหละน่าน่าจะลงก่อนลงก่อนลงก่อน อ่าอ๋อนี่ไงใช่เลย ถึงแล้วถึงแล้วแป๊บนึง
เฮ้ยกดแต่เขาห้ามซ้ำเขาห้ามซ้ำ
ห้ามซ้ำเหรอ
อ๋อรีบไปที่
อ่ะไปต่อไปที่อื่นต่อเร็ว
หลอกมันได้ นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง น้องระวังหน่อยนะช่วยน่ะ บอยลวงเด็กมาปะเนี่ย ครับ หลอกมัน โอ้โห ต้องรีบไปแล้วฮะ
เอาจักรยานนอนแกล้งดิแกล้งแกล้งเอาจักรยานนอนลงเอาซ่อนเอา เร็ว เร็ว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 
อะไรรถรถ รถ รถ พี่สวัสดีครับ ไอ้ตรงที่มันแสดงงานศิลปะมันไหน อ๋อนี่ใช่ไหมโอ้โหสวยเลย ไม่ใช่มันตรงนู้นว่ะ ตอกเข้าตลาดสดเป็นตอกตรงเข้าตลาดสด
แล้วเดี๋ยวลองไปถามร้านนึง
ได้เลยครับผมร้านนี้นะร้านยาฮะ สวัสดีครับไองานแสดงงานศิลป์มีจุดแถวนี้ไหมเขาบอกว่าตอกทางเข้าตลาดสดมีจุดหนึ่ง ไม่มีเลยใช่ไหม ไม่เจอ เฮ้ยไปไหน ไม่มีเลยร้านนั้น บอย พี่ขอถ่ายรูปหน่อย
โอ้โหจงใจถ่วงเวลาผมมากเลย
โอ้ไม่นะ เหลือสิบนาทีย้อนกลับไปแถวแถวดีคุ้นนี่หว่าสี่กับห้าตรงจุดนั้นพอดี โอเค
นี่นี่แม่น้ำถูกไหม
ถูกไหมเราเข้าใจ
แล้วเนี่ยสะพานแล้วเนี่ยเมื่อกี้ที่เรามามันน่าจะตรงนี้
อ่า อ่าโอเคป่ะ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  สวัสดีครับ มีงานของปกติศิลป์มาแสดงที่นี่ป่ะครับ
เออจะเข้าไปในซอยนี้จะมี
ครับครับ
ตอนนี้ตำแหน่งผม
บ้านนะออสโอเคโอเคในตอนนี้ลึกไหมพี่
เบอร์เก้าใช่ เข้าไปแล้วเลี้ยวขวา
โอเค
ไม่ลึกครับ
เจ็ดนาทีพี่
เจอแล้วในส่วนของร้านกาแฟนี่เขาเป็นประชาสัมพันธ์ บ้านน้าออสปะครับ โอ้ยเมื่อกี้มีคนมาถ่ายปะครับ ยังไม่มีเลยนะครับโอ้โหสุดยอด ตรงไหนต่อครับน้าออส
โบกี้รถไฟไปอย่าง
ไกลไหมครับจากนี้ไป
สถานีเล็กเนี่ยก็คือออกไปตรงนี้ไง
ปานบอกพี่นะ
ขี่ตะเวนรอบไกลครึ่งชั่วโมงแล้วกลับมาก่อนแต่ผมรู้คิดว่าคนศรีชัยเนี่ยลืมไปอย่างหนึ่งแน่นอนว่า สถานตรงนี้จุดเริ่มต้นฐานของเขาเนี่ยที่ดีคุณเนี่ยก็ยืนหนึ่งในลิสต์แผนที่นะ เรียบร้อยครับ นาทีครึ่งเป็นคนไม่ตรงเวลาสัจจะไม่เคยมีนี่เวลาจะๆเลยนะฮะเหลืออีกนาทีหนึ่งนาทีสิบห้าวิหมดสิทธิ์
เวลาแล้วครับ
หมดเวลาแล้ว
โอ้โห
เอาครับ
เจอชิ้นหนึ่งชิ้นใหญ่ด้วย เป็นโบกี้รถไฟที่ไม่ได้ใช้แล้ว
หาเจอไหมคะ
คิดว่า
ผมว่าผมน่าจะชนะนะ
เพราะว่า
ดูเพราะเพราะดูความสามารถเขาไม่ค่อยมีไหนในทุกด้านแต่ว่าเรื่องทริคอะไรต่างๆเนี่ยผมไม่นับแล้วกัน
อ๋อ
เพราะว่าเขาใช้เด็กน้อยของ RATCHABURI ในการนำทางเขาเรียกว่านิสัยเดิมๆในการไปทุกจังหวัดของเขา
เดี๋ยวให้ให้พี่เกตัดสินด้วยภาพถ่าย
ว่า ว่าตามกติกาเราทำถูกต้องไหมคุณเกสอ่ะครับผมก่อนเลยนะ
อ่าเริ่มที่แม่ก่อน
ผมก่อนเลยนะ ผมว่าจุดนี้ใกล้บ้านเราสุด
อันนี้ถูกสถานที่ค่ะแต่ว่าไม่ใช่ชิ้นนี้อันนี้คือชิ้นเมื่อสี่ปีที่แล้วค่ะ
เอาแล้วอีกชิ้นที่ถูกต้องอะครับ
อยู่บนเพดานค่ะ
อ้าวถือว่าไม่นับ
นับไหม
นับก็ได้ค่ะอุตส่าห์หาเจอ
นับสิ
อ่าโอเค
มันอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวนะใช่ไหมร้านเนี้ย
อันนี้
อ่าถูกต้องค่ะอันนี้ลึกลับมากนะคะหาเจอด้วย
ของปีนี้ไหมครับ
ปีนี้ค่ะ
ทอยบุรีมันคือศิลปะแบบลอยตัวใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเจ้าของบ้านเป็นคนทำเอง
ตรงไหน
ณออส
ใช่นะออสค่ะ
ผมก็เข้าไปแล้วถามบ้านน้าออสอยู่ไหนละหามร้านทอง เขาบอกไม่รู้จัก
อันนี้คือถูกกันนะครับ
ถูกค่ะหนึ่ง
<laughs>
อันนี้ง่ายๆสบายครับร้านขายยาครับผม
อันนี้ถูกต้องค่ะ
ยาเป็นเป็นคนคนเป็นปวดหัวสองหนึ่งละนำละ
คนเป็นปวดหัว
ของผมก็
สองเหมือนกันค่ะชิ้นเดียวกัน
คนเป็นปวดหัว
ตามผมเข้าไปเลยลอกชัดๆเลยนี่ฮะศิลปะร้านเด็กสักอย่างหนึ่งที่แขวนอยู่บนเพดานเป็นรูปวาดห้อยตรงแต่งเต็มร้าน
อ่า ถูกต้องค่ะ
อันนี้สามสามสองนะไม่รู้ใช่หรือเปล่าเป็นโบกี้รถไฟ
อ่าถูกค่ะแต่ตัวงานอยู่ข้างใน
เอ้ย
ตัวงานอยู่ข้างในอันนี้ไม่ใช่ตัวงาน
อันนี้ ถือว่าหาสถานที่เจอ
เดี๋ยวพี่เกสมันไกลมากนะจากเนี้ย
ใช่ค่ะ
เอาเป็นว่ารูปเนี่ยผมค่อนข้างหักมุมและหักดิบคุณบอยมากมากแน่นอนเบอร์หนึ่งเลยครับเบอร์หนึ่งเลยครับ
เบอร์หนึ่ง
ดีคุ้นที่เรานั่งอยู่ตรงนี้มันคือเบอร์หนึ่งได้ไหมฮะ
ได้ก็ได้ค่ะ <laughs>
โอ้ได้ก็ได้ จริงๆไม่รู้อะไร
อันนี้ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
ใส่อะไรมา
ไม่มีเกี่ยวข้องเลย
ไม่เกี่ยวเลย
อะไรอยู่นะ
ไม่เกี่ยวเลย
คือเอาไว้ก่อน
เอาไปก่อน
หมดไหม
หมดแล้วปะคะ
สี่สามอันนี้ก็ไม่น่าใช่
มาเรื่อยแล้วล่ะ
ถ่ายเรื่อง
เรื่อยเปื่อยแล้วล่ะ
อันนี้เริ่มไปเที่ยวเล่นแล้วค่ะ
เออ
หมดแล้วครับสนุกนะ
เรียบร้อยบอยไงคุณเกสชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมา
อ่ะ
อืม
เที่ยว
ก็นิทรรศการยังจัดอยู่นะคะ ยาวไปถึงสองตุลาคม
สองตุลาเลย
ใช่
มาเริ่มที่ดีครุนนี่แหละ
ค่ะมารับ
ครับ
แล้วมารับแผนที่
แผนที่
อ่า
แล้วมาศึกษาก่อน
แล้วก็ตามลายแทงไป
ไม่ไม่มีจักรยานเดี๋ยวทางดีคุณ
อ่า มีจักรยานให้ยืมค่ะ
แต่ที่แน่ๆต้องมีบทลงโทษคุณบอย
ครับ
คนแพ้ต้องดูแลตัวเอง
อ่าผมดูแลตัวเองอยู่แล้วยินยินดี
ยินดีนะเต็มที่นะครับ
ครับ ครับผม
ครับผมขอบคุณแกนะครับ
ขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
แข่งอะไรก็แพ้ผมก็เลยต้องมาทำโทษในเขาเรียกว่า location ที่เรียกว่าเป็น landmark ของเมือง RATCHABURI นี่ครับอีกหนึ่งงานศิลปะก็คือเด็กดิน
อ่า
งานของศิลปินชื่อโลเล
เดี๋ยวผู้ที่แพ้ในเกมนะฮะจะต้องใช้หน้าของตัวเองเนี่ย
ฮะ ครับ
ในการสร้างงานศิลปะครับ
อ่าอีกแล้วสร้างงานศิลปะอีกแล้วอ่าอ่าได้ได้ได้อยู่นั่นนะก็คือสร้างหน้าตัวเองครับผมรับสีก่อน เดี๋ยวนะ อ่ารับสีนะครับอ่าไปไหนแล้วครับอ่า
นี่เลยฮะ
นะฮะ อ่า
<laughs> อ่า
ตกลงกันว่าจะเป็นเขา
อ่าไม่รู้อันนี้ทั้งกองเลยทั้งกองตกลงกันใหม่โอ้
อ่า <laughs>
ย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมถึงทำอย่างนี้คุณบอย
นี่ก็ตั้งใจทำงานเหมือนกันศิลปะไง
อ่า งานศิลปะอ่าช่วยกัน
เมื่อวานมันบอกผมว่าไงรู้ไหมพี่มาเดินเตรียมกันเลยทางเนี้ยแป๊บเดียวใกล้ไม่ถึงนาที
อ่า อ่าอ่านี่งาน art งาน art งาน art เออ เอาต้องดึงขึ้นด้วยอันนี้แค่โชว์รูมนะบอยอันนี้แค่โชว์รูมนะโชว์รูมนะ
แล้วถ้าข้างล่างอ่ะ
อ๋อ ใครผลักโอ้โห
อ้าว รู้ไหมนี่หมายถึงอะไร
อะไรฮะ
เขาวงกตไง
โอ้
คุ้นไหม
นี่จากในหัวใจเลยเอาวงกตเลยเหรอ
เรื่องหัวใจอะไรนี่เลย อ่า
เออโอเคนะ
ข้างล่างโอเคละ
พอนะโอ้
โอเค
โอเค
เกมทุกตอน
ไม่มีอีกต่อไปแล้วนะนับจากวันนี้ต่อไปนับจากวันนี้เป็นต้นไปไม่มีเกม
อ่าอย่าเสียงดังมาก เลจังเลยอ่ะ
โอเค
ไปนะ
ครับผม
อ่าฮะบ๊ายบายฮะ